<laughs> คุณครับ สวัสดีนะ <laughs> อืม <laughs> นี่ยอมแพ้ท้อใจแล้วเหรอ ว่าแต่คุณก็ไม่มีทางเลือก นอกจากจะละทิ้งทางโลกนี่ เมื่อชีวิตหลุดที่หลุดทาง คนเราก็มักจะหันมาหาพระเจ้านี่ ใช่ไหมล่ะ แล้วท่านจะโกรธทำไมล่ะฮะ เพราะว่าท่านนั่งในวัดแบบนี้ผมก็เลยสงสัยนะโอเดประทาบสิงห์ที่ไม่เคยเห็นหัวใคร แต่กลับมาที่วัดในวันนี้ วัดที่คนเยอะด้วยสิ ที่ที่คนธรรมดามากัน ท่านไม่นานท่านก็เปลี่ยนตัวเองนะ ท่านเคยมีวัดส่วนตัวที่สเวนบาเวนใช่ไหมล่ะท่าน และที่สวรรค์บันดีด้วย <laughs> ที่พูดมาเนี่ยถูกใช่ไหมล่ะท่าน <laughs> และในวันนี้ ท่านไม่มีทั้งบ้าน และวัดด้วย ท่านกลับมานั่งหน้าประตูวัดเหมือนคนธรรมดานี่ท่านรอใครอยู่อย่างนั้นเหรอ อ๋อ <laughs> ใช่สิท่านอาจจะรอให้เวลาเปลี่ยนไป แต่เชื่อได้เลย มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก <laughs> หรือจะให้รถของท่าน ที่ลูกชายเป็นคนขับรถ <laughs> ไปส่งท่านที่บ้านของนักฮาร์ปดีล่ะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นท่านเนี่ย จะไปกับคนขับรถไหม ไม่นะผมคิดผิด ท่านคนที่ไม่มีงานทำ จะไปมีรถได้ยังไง แล้ววันนี้ ลูกคนขับรถคนนี้กลับไปเจ้าของบ้านมรดกของท่าน นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น ท่านรอดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อไป เมื่อวันก่อนเนี่ย ท่านยังจำได้ไหม ท่านหยามผมในสเวนบาเวน และในวันนี้ ผมกลับมาเจอท่านที่นี่ที่แห่งนี้ มาเจอท่าน ต่อหน้าพระเจ้านี่ ท่านที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว นี่ท่าน หรือว่าผม ลองคิดดู นี่ก็แสดงว่าท่าน จะชินกับการที่ ไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วล่ะนะ นี่ก็แสดงว่าลักฮาฟเขาไล่ท่านออกจากบ้านแล้วเหรอ อืม <laughs> อืมแล้วก็นี่นะ เหรียญยังไงล่ะ <laughs> เอาไปสินี่ไม่ใช่เหรียญทอง ที่ท่านเคยบริจาค โดยการชั่งกิโลขายหรอกนะท่านนะ เขาบอกเลยว่าเงินแบบนี้เอาไปซื้อของในตลาดได้ <laughs> อืม เอาไปสิ อืม
หยุดพอได้แล้ว คุณจักโมฮานเจตนาเบื้องหลังเรียนนี่ มันไม่ใช่เจตนาดีเลยนะ อย่าลืมว่า คุณสามารถดูถูกเขาได้ เพราะเขาไม่ตอบโต้คุณกลับยังไงล่ะ คิดให้ดีก่อนจะพูดอะไรฉันยอมรับ
อืม
ว่าเราน่ะตกต่ำ แต่ในอนาคตเรายังได้เห็นดีกันอีกเยอะ จนคุณอาจจะเสียใจทีหลังก็ได้
อืม
จากกู ขอโทษเขาไปซะ